เออบรรยากาศในเรือนะครับเรือ ตลาดน้ำอัมพวาว้าว โอ้ยสาวๆทั้งนั้นเลย โอ้ ฝนปล่อยๆน้ำเปลี่ยนปริม เอ่อบรรยากาศ
หันไปนั่นอ่ะ
วิถีชีวิตริมน้ำอ๋อ อ๋อขับไม่โหดเหมือนที่นั่นเลยเนาะ แต่ที่โน่นเนี่ยโอ้โห
โอ้ยน้ำใหญ่ พอคว่ำขึ้นมาก็จบอ่ะ ถ้าน้ำใหญ่เขาก็ขับไม่ได้
ว้าว
นี่วัดที่เรา ไม่ลง
ถ้าขึ้นก็ลงอ่ะ
ไม่ลงก็ต้องบอกเขา
ไปที่ นะกราบวัดนะ มาเตรียมวัดเราหน่อยละหน่อยละหน่อยมาเลย
เออ
หาโอกาสมาไม่ได้แล้วนะ
มาแล้วก็รอรับแล้ว นี่วัดวิหารหลวงพ่อโต ปิดทองไหว้พระขอพร
เทียบท่าครับเทียบท่าเทียบท่า ถอดเสื้อค่ะ
อะไรอะไรนะเขาเขาบอกอะไรนะ
หลวงพ่อโต
ไม่ใช่ที่ที่เขาบอกว่าอะไร
อืม
เนี่ย